ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์กันด้วยนะคะ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน 2566 ค่ะคุณผู้ชม อาจจะมีเสียงลมแทรกซ้อนเข้ามากันบ้างเนาะคุณผู้ชมเพราะว่า พอช่วง เข้าสู่หน้าหนาวนะคะคุณผู้ชมลมพัดแรงทั้งวันจริงๆเลยค่ะ เราก็อยากจะถ่ายบรรยากาศนะคะถ่ายวิวให้พี่น้อง FC ทางช่องเนาะ ดูกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าก็มีพี่น้อง FC ทางบ้านเนาะเขาก็อยากเห็นบรรยากาศรอบบ้านของเรานะคะคุณผู้ชมหน้าบ้านของเราก็จะเป็นทุ่งนานะคะคุณผู้ชม นี่เขาก็เกี่ยวข้าวไปเรียบร้อยแล้วเนาะเขาเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะเอาพวกวัวนะคะคุณผู้ชมมาผูกกินหญ้าอยู่ในบิ้งนาเลยนะคะ อันนู้นเขาจะมีรถอัดฟางค่ะคุณผู้ชม รถอัดฟางนะคะ อัดฟางไปขายแล้วก็ เอาไว้ให้วัวค่ะคุณผู้ชม ถ้าใครซื้อเขาก็ขายค่ะ ลมพัดแรงดีจังเลยค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่เช้าแล้วนะคะเนี่ย เอานี่บรรยากาศหน้าบ้านนะคะคุณผู้ชมก็เป็นทุ่งนาเนาะก็มีถนนมีทุ่งนานะคะคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้ก็เป็นบ้านที่เรากำลังสร้างอยู่นะคะคุณผู้ชม มีพี่น้อง FC ทางบ้านเนาะอยากเห็นบรรยากาศนะคะอยากเห็นรอบบ้านแอดนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ หน้าบ้านแอดนะคะคุณผู้ชม ช่างเพิ่งเท กันเปื้อนรอบบ้านเสร็จเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม แล้วช่างก็เทเสร็จก็กลับตอนช่วง เที่ยงนะคะ เทกันเปื้อนนะคะยื่นออกมาจากตัวบ้านนะคะ1 เมตรค่ะ แต่ว่าฝั่ง ด้านที่ติดกับห้องนอนเนาะคุณผู้ชมที่จริงอ่ะก็ต้องยื่นมาแค่1 เมตรนะคะแต่อันนี้เราขอ เขาเพิ่มค่ะคุณผู้ชม ขอเพิ่ม ยื่นออกมานะคะ เทกันเปื้อนอะไรรอบบ้านเสร็จหมดแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวก็รอช่างชุดต่อไปเข้ามานะคะน่าจะเป็นช่างบัวค่ะ อันนี้ข้างบ้านนะคะคุณผู้ชมก็ตัดหญ้าไปบ้างแล้วนะคะ ก็ใกล้จะแล้วแล้วค่ะคุณผู้ชมตัดหญ้านะคะ ที่เห็นเป็นน้ำแล้วก็เป็นบ่อน้ำนะคะคุณผู้ชม บ่อน้ำ หญ้าก็ขึ้นในบ่อเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้เนาะก็ มีแนวทางนะคะมาฝากพี่น้อง FC ทางช่อง นะคะก็เป็นเลขวิ่งจากบุรีรัมย์เนาะคุณผู้ชม เลขวิ่งของแกก็แม่นค่ะคุณผู้ชมเข้าทุกงวดนะคะ คุณป๋าแกก็ไปนั่ง ทำอะไรอยู่หลังบ้านก็ไปคุย ขยะทิ้งขยะอะไรนะมั้ง นี่หลังบ้านนะคะคุณผู้ชม ชุดเทกันเปื้อนช่างเขาก็ ทำ บ่อ นะคะบ่อเกอะนะคะ ของห้องน้ำเนาะก็ ขุดวางไว้ให้เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชม หลังบ้านเราก็ปลูก พวกผักสวนครัว เล็กๆน้อยๆนะคะคุณผู้ชมเอาไว้กินนะคะก็จะมีพวก ชะอมไร้หนามนะคะคุณผู้ชมมีกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองนะคะมีข่ามีตะไคร้นะคะคุณผู้ชมมี ใบเตยนะคะเตยเขียวเตยหอมเนาะ นี่ก็จะเป็นผักอีออมนะคะคุณผู้ชม ผักอีออมเราก็ อยู่ในบิ้งนาหลังบ้านนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเรามาขุดใส่ กระถางไว้นะคะ เราจะลองปลูกดูค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า ผักอีออมเขาจะขึ้นปีละ1 ครั้งค่ะคุณผู้ชม ขึ้นตอนช่วง เข้าหน้าฝนนะคะเขาจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะคุณผู้ชมถ้าที่ไหนมันไม่มีสารเคมีนะคะ ปลอดสารพิษสารเคมีนะคะพวกผักอีออมนะคะผักลืมผัวผักแว่นนะคะคุณผู้ชมเขาจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ขุดมานะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเขาก็จะตายไปค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าผักพวกนี้นะคะเขาจะ อยู่ได้ไม่นานค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเขาก็จะ ตายเนาะ อันนี้เราก็เลยลองขุดมาปลูกดูนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า มีคนเขาปลูกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมเขาก็ขึ้นนะคะ เราก็เลยลองมาปลูกไว้ในกระถาง ดูนะคะคุณผู้ชม เขาก็จะชอบน้ำแบบ ชื้นๆแฉะๆนิดนึงค่ะคุณผู้ชม นี่ใส่พวกต้มปลานะคะคุณผู้ชมหอมค่ะ ผักใบอีออมนะคะใส่ต้มปลานี่แทนพวกต้นหอมผักชีค่ะคุณผู้ชมหอม หลังบ้านก็ปลูกต้นไม้เอาไว้ นิดๆหน่อยๆค่ะคุณผู้ชมก็มีมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ปลูกเอาไว้จะพอ2 ปีแล้วค่ะคุณผู้ชมยังไม่ไปไหนเนี่ยค่ะเราก็ไม่ค่อยได้มาดูแลเนาะตอนที่เราปลูกเขาทิ้งก็ปลูกเขาทิ้งไว้เลยนะคะ น้ำก็ไม่ค่อยได้มาลดค่ะคุณผู้ชม จะเข้า2 ปีแล้ว ต้น ยังไม่โตไปไหนเลยค่ะ มีแต่ชะอมเนี่ยคุณผู้ชม ขนาดเราไม่ได้รดน้ำเขานะคะเนี่ยสูงเท่า ท่วมหัวเราเลยนะคะคุณผู้ชมชะอมไร้หนามนะคะ มันก็จะเป็นมะม่วงอกล่องทองค่ะ มีขนุนนะคะปลูกเอาไว้ค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะขนุน พันธุ์ทวายค่ะคุณผู้ชม ปลูกทิ้งเอาไว้ค่ะคุณผู้ชม นี่ก็ต้นใบยอค่ะ น้อยหน่านะคะคุณผู้ชม ต้นมะกรูด นี่ก็จะเป็นพวก ตะไคร้นะคะแล้วก็ปลูกทิ้งเอาไว้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้น หมากเม่านะคะคุณผู้ชม ต้นหมากเม่าหรือต้นแมงเม่านะคะ เวลาเขาออกผลมาผลเขาจะลูกกลมๆเล็กๆนะคะรสชาติจะออกเปรี้ยวส้มนะคะคุณผู้ชม ผลเขาก็ทานได้ค่ะเอามาทำพวก จิ้มพริกเกลือนะคะคุณผู้ชมอร่อยค่ะ ป๋าทำอะไร ป๋าทำอะไร แค่สีออกเหรอ ปล่อยมันเถอะทำไมแค่ออกแค่ออกทำไม เอาคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูแนวทางกันก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวตอนช่วงเย็นเราก็ ต้องไปเข้าร้านทำงานต่ออีกค่ะคุณผู้ชม วันนี้ที่ร้านจัดงานคอนเสิร์ตอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้ที่ร้านก็ จัดงานคอนเสิร์ตถี่นิดนึงค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็มีคอนเสิร์ตของวง นักร้องมาจาก วงบิ๊กสุรินทร์นะคะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมเลขวิ่งจากบุรีรัมย์เนาะคุณผู้ชม เนี่ยเลยเขาให้ วิ่ง0กับ5เนาะ เด่นที่0 5 6แล้วก็ให้วิ่ง0กับ5ก็เข้าที่0ค่ะคุณผู้ชม เอาดูเป็นแนวทางเนาะคุณผู้ชมสูตรเลขวิ่งนะคะก็ มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะเราก็ดูไว้เป็นแนวทางค่ะ ของงวดประจำวันที่1ธันวาคม2566นะคะคุณผู้ชม ให้เด่น4 5 9วิ่ง4 9บนล่างค่ะ จับคู่มาให้4คู่1 4 4 9 8 5 9 5นะคะคุณผู้ชม เลขวิ่งของบุรีรัมย์ก็เข้าทุกงวดจริงๆค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าส่วนมากเข้าแต่เลขวิ่งเนาะแนวทางจับคู่ไม่เข้านะคะคุณผู้ชมก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูเนาะสำหรับเลขวิ่งจากบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็ เลข บนเลขล่างเนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะให้ โค้งสุดท้ายนะคะ ชุดบนเต็มกับชุดล่างเต็มเนาะ นะคะ แต่ว่า ของเรานะคะงวดวันที่1ธันวาเนาะคุณผู้ชมข้างบนเราวิ่งแค่4กับ5นะคะข้างล่างวิ่ง9กับ8ค่ะคุณผู้ชม พี่น้อง FC ทางบ้านท่านใดเผื่ออยากได้เลขวิ่งนะคะของเราเนาะข้างบนนะคะ ติด4กับ5ไว้ค่ะข้างล่างก็ติด9กับ8เอาไว้ค่ะคุณผู้ชม ก็ลองเอาเป็นแนวทางดูเนาะคุณผู้ชม เอาคลิปนี้นะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนเนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ